นี่เป็นคำว่าอย่างก็
ขนมปังใส้ทะลัก
ขนมปังใส้ทะลักใส้ปุนะดู โอ้โห อร่อยใช่ไหมเออ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกับออร์แกนรีวิวอีกแล้วนะครับวันนี้ออร์แกนจะพามาตลาดนัดวันพุธนะครับผมซึ่งวันนี้เป็นวันแรกจะเป็นอะไรนั้นไปติดตามกันเลยครับ
มันต้องแบบเป็นตารางตารางแบบ
นี่นี่วันนี้เป็นคำว่าอย่างก็
ขนมปังใส้ทะลัก
ขนมปังใส้ทะลักใส้ปุนะ โอ้ดูความหอมมา ขายกระปุดนะนี่ ว่าเป็นยังมันเป็นความจริง <laughs> มันคือความจริงไม่ใช่เป็นไร
เรียวเกินมันก็
ที่ที่จริงมันมีช็อกโกแลตตัวมันก็โอ้เหลือแค่นี้ครับ นี่โอ้จะมาละจะมาละแม่ บอกมามาโอ้อันนี้สวยอ่ะอุ้ยละเออ
โชว์โชว์โชว์
<laughs>
ตะกี้เราอ่อนแม่ก่อนไหนไหนไปนั่งแม่เป็นเจ้าของหรือเปล่า
นี่เขาว่าใส่ทะลักมันก็ดูแต่
ใช่ใช่แน่
ใส่แต้ใส่แว่แต่ ดู นี่นะครับอันนี้คือเสร็จแล้ว เป็นแบบนี้ ได้มาแล้วนะครับผมอุ้ยอ๋ออันละยี่สิบบาทนะครับผม อ้าวสินค้า ดูโอ้โห อร่อยใช่ไหม เออ
คอยพอได้แต่คอย
อืมไข่บูมแมลงไข่บูมแมลงหนึ่งสองสาม ไม่ใช่